สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มาสิพามาชมสวนจ้าชมสวนดอกไม้ อันนี้สวนส้มเด้อจ้า หลายสั้น อันนี้มีจักสั้น มีสามสั้นจ้ะ งามจ้ะ สามสั้น อันนี้นะ กำลังออกดอกจ้า อันนี้ของพื้นบ้านบ่ทันได้เป็นเลยจ้า อันงามๆจ้า อันนี้ของพื้นบ้านเลยจ้า พ้อกันอีกแล้วกับแม่พรนะมาชมสวน ดอกไม้น้ำกันจ้า อันนี้ของพื้นบ้านสั้นเดียวจ้า มันเป็นกีบเดียวสั้นเดียว สองสั้นอันนี้จะ มันเป็นสีสีแดงสีสีขาว งามจ้ะ แต่อันงามเลยจ้า โอ้ยเซียนแม่พรก็มีต้นเดียว งามมาจ้า มาชมมาเบิ่งน้ำกันนะจ้า มาเบิ่งกับของแม่พรนะจ้า เอออีสาวแม่พรก็บ่ฮู้ตัวนี้นะจ้ะ มันงามแท้พุ่นน่ะใบบางใหญ่หนึ่ง งามจ้ะ กำลังแตกหลอดขึ้นอีก แล้วแม่พรจะเฮ็ดอันนั้นใส่ อันนี้ก็หกลงแม่พรก็กำลังแตกหนอขึ้นหลายจ้ะ บ่งคือสิบ่มาแล้วบาดนี้แม่พร เอายามาหด แม่พรมาเบิ่งอันนี้ก่อนเด้อ แม่พรมาเบิ่งแม่พรย้ายกระถางนี่นะ มันบ่ทันได้ ติดนี่ฟ้าก็ได้จักมือเองอันนี้นะ บ่ทันได้ตั้งตัวเลย งามบ่จ้า มาเบิ่งน้ำกันงามบ่จ้า งามแต่ของน้ำกัน ต้นนี้เขาเอาไหมาจ้ะน้องเอาไหมา อันนี้ก็งามเลยจ้ากำลังงามจ้าแก้วสารพัดนึก กำลังเทยยอดอีกแหละแต่ต้นนี้มันเป็นยางของตัวเมียนี่จ้ะ มันก็เลยตาย อันนี้ก็พี่สังเศรษฐีก้านทอง กำลังงามจ้ากำลังติด งามจ้างามสีสดเสือ นี่แต่อันงามๆเลยจ้ามาเซิงมาส้มน้ำกัน ทุก แม่พ่อนแยกอันนี้มันได้เดือนหนึ่งละจ้า เดือนหนึ่งติดแล้วจ้า ติดแล้วเด้อจ้านี่ อันนี้ก็กวนอิมกำลังแท่งหลอดจ้ะ อันนี้ก็เศรษฐีเรือนใน อันนี้เพื่อเอิ้นยังแล้วแม่พ่อนบ่จางนี่ลูกสาวส่งมาให้กำลังออกงามจ้ะ มาสามใบ ป่านนี้ได้สี่ห้าใบแล้วจ้ะ กำลังงามจ้า งามบ่จ้า งามบ่จ้า แม่พรหลักสวยหลักงามเลยจ้า นี่ก็คือดอกชบา แม่พรเอามาปักไว้จ้า ปักติดง่ายนะจ้า ดอกชบา ตัดมาแล้วเสียบลงนี่ พอใหญ่แล้วหาย โอ้ย มันหก มันหก แม่พรมาสอบสวยสอบงามเห็นมันออกดอกแล้วก็เลยปาไปเลยจ้ะ งามมาจ้า งามมาจ้า